โดนจับอีกแล้วครับ ตั้งทุกวัน
เรื่องอะไรเนี่ยมันยืนถ่ายคนนู้นคนนี้เนี่ย
เปล่าผมถ่ายให้ดูว่า
เอ้า ก็จะไปทำงานก็จะได้ไป
จับจริง ผมหาว่าไปสาย
แจ้งกับที่ทำงานได้
ถ่ายให้ผมอ่ะ
เอ้าก็พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดหนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมคุณมีสิทธิ์อะไรมาถ่ายผมอ่ะ
เอ้าก็หนูมาถ่ายรูปที่ทำงานไง ใช่
ยังไม่ปรับ เอามา
ปรับทำไมปรับ
ตกลงหนูจะได้ไปทำงานไหมเนี่ยพวกหนูรีบไม่เห็นเหรอว่าใส่ชุดทำงานกันน่ะหนูได้ไปแจ้งที่ทำงานถูก
ก็ไม่ปรับให้ แค่นั้นเองคุณรอปรับเยอะแยะ
อืมอ่าตามเต็มที่เลย
คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไร
ยุทธชัยครับ
นี่นะหนุ่มมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณจะมาทำอย่างนู้นอย่างนี้นะ บอกคุณไว้ก่อนนะ
หนูไม่ได้ทำผิดพี่ก็ไม่ได้ทำผิดพี่จะเดือดร้อนทำไมก็ใช่ไงพี่จะจ่ายค่าปรับแล้วให้พวกหนูไปกันได้สักทีลูกก็ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลพี่ทั้งลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลน้องป้าพี่จะได้รับรู้ความรู้สึก
น้องไม่ได้มาด้วย
เราอย่าพูดมาก
แฟนเรามาคนเดียว
ก็แฟนมาแฟนมาหาลูกก่อนไงจะไปดูไหมลูกอยู่โรงพยาบาลเนี่ยตอนเนี้ย
เข้ามา
กิษณะมา กิษณะมาก่อนปรับสองร้อยมาดิปรับ ก่อน นี่ จารีไปเลย